ครับ บุญยอด230 230น้องบีนะบ้า น้องบีขนาด80 เซน เดี๋ยวให้เพิ่นแปะบังไฟออกนิดนึงก่อน ลังหาคนแลน
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเมื่อสักครู่เนี่ยบังไฟกล้องบุรพาบังไฟหมื่นได้คะแนน230เป็นบ่
ถูกต้องครับผม
บังไฟยังบ่ลงทะเบียนครับบ่ฮู้ว่าเป็นของคุ้มหรือของไข่ถ้าบ่ลงทะเบียนเฮาที่ว่าจุดบูชานะครับบ่มีสิทธิ์รับรางวัลครับ
โอ้ยคุณบ่เอาละล่ะ230นึงนี่ไหม
ครับ
อ่ะน้องบีเรียบร้อย3 2 1ไป
อย่างดีครับสำหรับบังนี้ครับอาจารย์
ดีใช่ไหมครับ ความพิเศษของบังไฟ หางดี
หางขาวหลัว มากหลายคนติดตามนะครับเบิ้งนะครับ
อย่ากระพริบตาครับอย่ากระพริบตาวินาทีนี้
ปล่อยลงกระเคลื่อนนะครับที่ฝ่าขาวหลัว240ผ่านไป
เอา
เอานี่
ยังพอได้
มองขาวแจ้งนะครับนี่ขาวแจ้ง แล้วก็มีฝ่าเท้าขีดน้อยๆเท้าน้อยๆ เท้าชัดเจนแล้วนะครับ
ดีแล้วก็มันหมานเทพไทยแลนด์3 2 1ไป
ได้บอลบอลไป ได้บอล เนียนมากๆนะครับ การสปีดโตจังหวะแรก ถือว่าเนียนมากๆหลังจากฝ่าพื้นเดียวใช้ไปหางยอนนะครับ310คะแนนผ่านไป ปล่อยรถปล่อยเคลื่อน เห็นน้ำกันเด้อนะครับมาเบิ่งเลยนะครับนี่มองฝ่าขาวๆเป็นคุณมันก้อนนะครับอยากจะ ใช้หาง นะครับหางกวนหางด้อมนะครับ เบียดด้านซ้ายของฐานนะครับมองจุดบดอกคูณ พอลงเคยเลื่อน ถือว่า มันหมานนะครับถือว่าหมานเลยนะครับเพราะว่า340ผ่านไป ใช่หางดอมนะครับ ยัง
อยู่ไป
ไม่สูงอยู่นะครับ ตามลงมา ตึง360คะแนน เอาพอเชิญ
ครับทีมงานจงโชคดีเทพไทยแลนด์3 2 1ไป
ไปได้นะครับ หาช่องเลย
ก็ยังขึ้นได้สวยงามอยู่นะสำหรับบั้งไฟ ชมรมบริษัทสุขภาพ
ดักเบิงนะครับ ไหลลงมาแล้วนะ เอา
3 2 1ไป
อย่าหยุด เฮ้
อ้าวเฮ้
เฮ้ย
จักแล้วเห็นเจ้าเฮ้ข่อยก็เฮ้ตามหลด
ล่างไปลุกล่างไป ล่างให้ดีล่างให้งาม ล่างไปก่อนลูกล่างไปก่อน ล่างให้ดี อย่าแหลม ได้เวลาลักโยกลูกติดลูกติดเบรกเรียบร้อย เป็นบังไฟที่เสื้อคำนะครับเสื้อคำเบา
แสดงว่า
บอกขึ้นได้140พลาดทาเสียทีแล้ว พลาดทาเสียทีแล้ว นี่นะครับเห็นน้ำกันนะครับเบิ้งกันนะครับนี่ ขาวๆและลายบางๆนะครับนี่ นั่นเครื่องฝาขาวนวลๆเคลื่อนตัวขาวๆนะครับนั่น ด้านบนฝาขาวแหลมๆนั่นเร็วครับเร็ว หางเสียบเครื่องไปไหมครับ ลาไปไม่สูงไป170
ผ่านไป
โอ้ย
ครับต้องเขียวกินพร้อมครับ ขอให้โชคดีครับให้คุณพิเชษนับถอยหลังครับ
ครับ สอเจริญสมที่พี่ลี่อย่างเดียวครับ เป็นหนึ่งเท่านั้นนะครับ ผมจะนับถอยหลัง3 2 1ไป ดันไปลูกดันไปอย่าหยุดนะอย่าหยุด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 
ล้าน ล้านมั่นล้านนี่ราคาดีอยู่เด้ ราคาดีอยู่
นอกจากสิสมทีแล้วเพิ่นก็ยังมาบังไฟสูงอีกเนาะ
ล่างไปลูกล่างไป ล่างไปก่อนเด้อนะครับล่างเล่าไปก่อน ล่างเล่าไปก่อนลูกล่างเล่าไปก่อน โยกลูกโยก เบียดลูกเบียด เบียดลูกเบียด ไอ้จะมันมาเบรกใส่ราคาครับแท้
รับไหมรับไหม
เผาอุ่นอูอีกแล้วนะครับ เผาหลายบอ อาจารย์สร้างเผาหลายบอ เผาแล้วเบาเผาไป เผาแล้วเบาเผาไป เผาอูดูนะครับ โอ้ยลูกถ่วมบังเลย มันก็ได้หัว300พุ่นนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ฝาขาวนะครับ300ผ่านไป นี่นะครับพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเลยนะครับมาเบิ่งกับบ้านดอกคูณ
เสียงเฮขึ้นแล้วฮะ
ได้ทุกวิทุกวินะครับได้ทุกวิเลยนี่ได้ช่องนะครับ โหลดลำรับไปไม่สูงนะครับไปไม่สูงเด้อ ต่ำลงมา315คะแนน มากับเป้ามาลูก ขอโยกนิ่มๆเบาๆ เพิ่มฝาขาว ขาวเป็นเส้นเป็นทาง
เดี๋ยวไปเองเจ้าหน่อย
มันพอเห็นมันอยู่แต่ในกล้องนะครับ ขาวขาว340ผ่านไป ขาวอมเท่า กอดกลมๆ
ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆเป็นมงคลของพี่น้องชาวบ้านสามหมอขอให้โชคดี
ครับในนามตัวแทนเทศบาลนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่เทศบาลพี่น้องชาวบ้านสามหมอนะครับ ขอให้บังไฟล้านทั้งบังนี้นะครับขึ้นสูงๆนะครับ5 4 3 2 1 ไป
ไป ต่อแล้วพ่อเบาไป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 
สดๆนะครับพี่น้อง
บังไฟลานขึ้นได้สำนีถือว่าสุดยอดแล้วนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ถือว่าเก่งแล้วนะครับ เบรกไงแน่พ่อเอ้ยเบรกไงแน่พ่อเบรกให้ลูกแน่พ่อเบรก สุดยอดละละ ไปได้ก็เก่งแล้วนะครับ นี่